เป็นรถปีใหม่เลขไมล์ เก้าพัน เท่านั้น ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ และเบาะของเจ้าตัวนี้นะคะ ในส่วนของคนขับเนี่ยสามารถปรับได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ไม่ใช่รถดุดันแต่ก็หล่อเหมือนกันไม่เกรงใจใคร ต้องบอกเลยนะคะว่ารีวิวรถวันนี้เป็นรถที่เข้ามาเมื่อไหร่ก็มีคนจองทันทีค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ เป็นรถปีใหม่เลขไมล์ เก้าพัน เท่านั้น วันนี้จะพาพบกับเจ้า Toyota Revo Doublecab สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นมิดค่ะ ต้องบอกเลยนะคะพี่ๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นมิดที่สวยมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าล็อกโคหล่อๆแบบนี้ไปเลย สีดำดุๆค่ะโคมไฟใสกริบเป็นไฟ แอล อี ดี Bi-Beam แล้วก็มีไฟ Daytime Running ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยแม็กเดิมจากศูนย์สี two-tone ลายดอกไม้ค่ะ ขนาด สิบแปด นิ้ว เสริมด้วยยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ พี่ๆคะต้องบอกเลยว่าใครที่ได้รถคันนี้ไปเนี่ย ก็คือได้รถที่หล่อสวยแล้วก็คุ้มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตองจะพาไปดูในรอบๆรถกันนะคะ ด้านข้างค่ะ มือจับค่ะ เป็นมือจับโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยสภาพดี ที่เหยียบบันไดเหยียบก็ยังใช้งานได้นะคะ ไม่มีรอยแตกหักอะไรเลย สภาพสวยมากค่ะ ด้านหลังแม็กไลเนอร์เดิมจากศูนย์ ไม่มีรอยแตกหักเลย สภาพใหม่มาก ถ้าดูจากตาเปล่าเนี่ยอาจจะเห็นเป็นฝุ่นบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่ๆมาซื้อรถกับตองเนี่ยก็คือจะได้รถสภาพใหม่แน่นอน เราจะทำการขัดสีฉวีวรรณให้ใหม่กริบ และตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีเซ็นเซอร์ให้ถึง หก จุดด้วยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวด้านนอกเนี่ยสวยขนาดนี้เราไปดูกันด้านในดีกว่าไหมคะ ไปค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
มาในส่วนของด้านในนะคะ คอนโซลหน้าสีดำ two-tone สลับเงา ก็คือเท่ดุดันไม่แพ้ใครเลยค่ะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัส ก็คือตัวนี้นะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยค่ะคุณลูกค้า control แอร์นะคะ สามารถปรับได้เป็นแบบ manual เลย เจ้าตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ว่าเสริมมาด้วยปุ่ม Eco Mode นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม Power Mode เพิ่มมาด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ พวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายได้เลย ก็คือครบครันแน่นอน และที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะคะ หน้าจอแสดงเลขไมล์เพียงแค่ เก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า บอกเลยว่าสวยครบจบจริงๆค่ะ และเบาะของเจ้าตัวนี้นะคะ ในส่วนของคนขับเนี่ยสามารถปรับได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ดูนะคะ เป็นไงคะ สามารถปรับได้แบบอัตโนมัติค่ะคุณลูกค้า สภาพเบาะเนี่ยใหม่กริบแน่นอนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ มีจุดติดคาร์ซีทให้ด้วยถึง สอง จุด แล้วก็เพิ่มมาที่วางแก้วของด้านหลังค่ะ ก็คือสวยครบจบจริงๆค่ะคุณลูกค้า ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันครบทั้งหมดเลยเนี่ยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องจะไปบอกข้างนอกค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะพี่ๆ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่เมื่อพี่ๆ มาซื้อกับตองนะคะ บอกเลยว่าจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ก็คือประหยัดไปเลย สองแสน กว่าบาทค่ะพี่ๆ ค่ะ ก็คือบอกเลยนะคะว่าได้รถสวยๆ สภาพดี เลขไมล์น้อย ในราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญเมื่อพี่ๆ มาออกรถกับตองภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เรามีโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนค่ะ เฮงที่หนึ่งนะคะ เลือกรับทอง iPad ตู้เย็นทีวีไปได้เลย แล้วก็ยังมีโปรช่วยผ่อนอีก หก เดือนแรกค่ะ แล้วก็แถมไปเลยนะคะ บัตรคูปองฟรีเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ๆ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยที่เพจบอยรถบ้านทุกสาขา หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีก็ได้ ชะอำ หัวหินและราชบุรีก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่สนใจสุดหล่อของเราก็อยากจะให้ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็บ๊ายบายค่ะ